คนดีอกดีใจ ไม่เคยพบเคยเจอม้าทอง
ตายแล้ว
ทำสง่างามแบบนี้ ส่วนเพียงไทยทำกับข้าวกับปลา
ฉันเพียงใจดูปฏิทินมา ตายแล้ว
ผู้เป็นพ่อกับพี่
วันนี้เป็นวันพระ ทุกๆวันพระเนี่ยต้องห้ามฆ่าสัตว์ฉันลืมบอกพ่อไปเลยไม่รู้จริงๆว่าวันนี้เป็นวันพระจะทำยังไงดีเนี่ยพ่อ
มา เร็ว
ตายแล้ว
ไป มึงจับ
พ่อ
มาอะไร
พ่อมาพอดีเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพ่อรีบ
รีบอะไร
มา เลยตายก็เถอะอย่าอยู่เลย
เดี๋ยวก่อนพ่อ พ่อจะทำอะไร
กูจะฆ่าหมา
พ่อจะฆ่าม้าได้ไงพ่อฆ่าสัตว์ไม่ได้
ทำเอาอะไร
โอ้โห ม้าทองเห็นโอ้โห
ตายกันตาย เอาเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยว
พ่อช่วยด้วย พ่อ พ่อ
จิ๊บหายหาปมไม่เจอเลย
พ่อ ทำอะไรเนี่ย
กูก็จะช่วยมึงเนี่ยอีหาออกไปเดี๋ยวมึงก็โดนงอหรอก
โอ้โห
อยู่นี่กัน
พ่อไปจับตัวอะไรมาเนี่ย
มา
ม้าเหรอ โหทำไมพี่ม้าทั้งสวยทั้งแรงเยอะขนาดนี้นะจ๊ะ
มาดี
พ่อจ๋า พี่ม้าทองตัวนี้น่ารักจังเลย
ทำไมก็
ดูสิเนี่ย พี่ม้าตาโค้งคม พ่อจ๋า
จ๋า
ฉันขอชีวิตม้าตัวนี้เถอะนะวันนี้เป็นวันพระพ่อฆ่าสัตว์ไม่ได้
จริงของมึง
เฮ้ยม้าเห็นนม
มาบรีจัง
ม้าร้องแปลกๆนะพ่อนะ
มา หมาป่วย
พ่อม้าอ้วก
หมาอ้วกไปใจเย็นเดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็นก่อน ทำไมมึงจะขอทำไม
ขอชีวิตม้าตัวนี้เพื่อนเล่นนะ
มึงจะบ้าไง
พ่อ แกมานี่แกมานี่ อะไร อีเพียงพูดว่าไงฮะ
ขอม้าตัวนี้ไง
มึงขอม้า
ทำไม
กูไปจับกันมาสองคน มึงจะมาชุบมือเปิดพ่อ แกอย่าให้นะ
แหมกูรู้ติกูโตจนป่านนี้หัวต้องตีต้องสี่แล้ว
ฉันเชื่อใจแก
แม่ อีพี่กูไปจับมาเหนื่อยมายากกันเนี่ย อยู่ดีมึงอึกอักจะมาขอมึงจะไปทำไมกูจะได้ไปขายเงินมาเลี้ยงครอบครัวมึงจะบ้าไง
แม่จ๋า
ว่าไงล่ะลูก
เพียงใจขอม้าตัวนี้ไว้เป็นเพื่อนเล่นนะแม่จ๋า
โอ้ยหนูเอ้ยแม่ยกให้เลยลูก
ไอ้เหี้ย มึงนี่แล้วบอกผมสองสีมึงยกให้มันทำไมล่ะพ่อ
ลูกมันก็ได้มีเพื่อนเล่น
อีเพียง
นี่ฉันไม่เคยเจอม้าทองตัวไหน ที่น่ารักขนาดนี้เลย
นี่อีเพียงมึงจะเอาไปเลี้ยงจริงๆใช่ไหม
ใช่จ้ะ
มึงรู้จักมันดีพอเหรอ
นี่ไงฉันกำลังจะพูดคุยดูสิพี่ม้าตัวนี้เหมือนจะรู้ภาษา
เดี๋ยวพ่อไปอาบน้ำอาบท่าแล้วกันคุยกันไปนะลูกนะ
ได้จ้ะ
ระวังทะลุออกปากนะลูก
อะไรทะลุออกปาก
มึงถามมันยังว่า
หมายความว่าไงพี่จวน
อะไรฮะ
อะไรทะลุออกปาก
มึงจะให้กูพูดเหรอ
พี่ม้าจ๋า พี่ม้าไม่ทำร้ายคนใช่ไหมจ๊ะ แล้วพี่ม้าทำร้ายอะไร
นี่ไงอีเพียง
ฮะ
มึงนี่คุยกับมันไม่รู้เรื่องมึงต้องถามมันก่อน
ถามอะไรอ่ะ
เดี๋ยวถามมันดูพ่อม้า เป็นคนที่ไหนอะฮะ อ๋อมันเป็นม้าที่ลพบุรี
จริงเหรอแต่คุยรู้เรื่องด้วยเนาะ
เอ้า
ถามอีกสิ
กูเคย พ่อม้าจ๊ะ พ่อม้าเป็นคนอำเภออะไรอะ อ๋ออยู่บ้านหมี นี่ใกล้ๆนี่
ถามต่อ
พ่อม้าจ๊ะ เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยกินน้ำไหม ผลไม้ หญ้าแล้วจะกินอะไร นม
เขาจะกินนม
ไอ้เพียง
พี่ม้าช้าพี่ม้า
ตายแล้วโอ้ย นมกูหมดอายุ
เอาแบบนี้ก็แล้วกันงั้นพี่จวนแกดูแลม้าไปนะมัดไว้ตรงนี้เดี๋ยวฉันเนี่ยไปซื้อนมก่อนพี่ม้าอยากกินนมใช่ไหมแทนย่า พี่ม้ากินไม่ได้ มันของปลอม
นอกจากนมแล้วกินอะไรอีกไหม นอกจากนมแล้วกินอะไรอีกไหม อีเพียงโอ้โหมึงไม่ต้องไปกินนี่กินหำก่อนมา
แกนี่นะนิสัยเสียมันเป็นภาษาม้าเขา
แหมแล้วมึงอะทำหน้าตาตาเสือตาเหลือง
พูดอะไร แกผูกม้าไว้ตรงนี้นะฉันฝากม้าฉันด้วยฉันไปก่อนไปเอาหญ้าก่อน
มึงรีบไปรีบมานะม้ามึงนะ
จ้า
เนี่ย ผูกอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวอีเพียงใจไปเอาหญ้ามาให้กิน อย่าทำอะไรน้องกูนะ
ยามที่ม้าทอง นั่งรออาหาร ก็มีเสียงเสียงหนึ่งเข้าส่วนประสาทของม้าทอง วันนี้คือวันพระ8 ค่ำ ดังคำพระอาจารย์ได้แจ้งเข้าไว้ เสียงระฆังกังสดานเป็นสัญญาณวันพระ ต้องกายร่างแล้วนะจ๊ะ เมื่อถึงวาระ แรกเริ่ม เจ้าม้าทองผ่อนพัก กลายเป็นสุด ที่รักเหมือนเดิม ราชบุตรขวัญชัย บัดนี้กลับกลายมาเป็น มนุษย์อีกครั้ง
ถึงวันพระแปดค่ำตรงดังคำพระเจ้าตา กลับกลายเป็นคน จากที่เป็นมา ไม่ปล่อยเวลา เลยลง ถึงวันพระ แปดค่ำเป็นคนได้3 ชั่วโมง
ตายแล้ว
ไม่รู้ว่าเป็นเวรกรรมอะไรของข้า
เอาน้ำมาให้พี่ม้าก่อนดีกว่า
ทำไมนะ
ดูท่าทางพี่ม้าจะหิว
ถึงได้เจอกับไอ้พวกใจคด
พี่ม้า
อย่างเช่น
ตายแล้ว พี่ม้าทองฉันหายไปไหน พี่ม้าจ๋า พี่ม้าทองจ๋า
จ๋า
นี่เขาเป็นใครเนี่ยพี่ม้า พี่ม้าจ๋า พี่ม้าทองจ๋า
จ๋า
นี่ มาจ๋ามาเจออะไร
วางก่อนวางลงก่อน
นี่เธอเป็นใครเนี่ยฮะเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไง แล้วพี่ม้าทองอะพี่ม้าทองฉันหายไปไหนขโมยม้าฉันไปใช่ไหม
เอ้า ไม่ได้ขโมย ก็พ่อเธอแล้วก็พี่เธอเป็นคนจับฉันมาที่นี่เอง
หมายความว่ายังไง พูดนะพี่ลึกจริงพ่อกับพี่ชายฉันน่ะจับม้าทองมาจ้ะแล้วม้าทองหายไปไหน
นี่ไง
จะบ้าหรือไงเล่นตลกอะไรอยู่ฮะ
ไม่เชื่อสิ จริงๆแล้วม้าทองตัวนั้นก็คือข้าเอง เอางี้แล้วกันเดี๋ยวข้าจะเล่าความจริงให้เธอฟัง ที่จริงแล้วข้าเองนะให้นามว่าขวัญชัย เป็นราชบุตร แห่งแผ่นดินประจันตคราม ข้าได้ไปศึกษาเล่าเรียนที่สำนักท่านหลวงตา
บ้าหรือเปล่า
ก่อนที่จะกลับ ท่านหลวงตา ได้ให้คาถาทำน้ำมนต์แล้วก็คาถาแปลงร่าง คาถานี้นะ เราสามารถจะแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้อย่างที่ใจเราอยากจะเป็น แต่ถ้ายามใดอยากจะกลับกลายร่างเป็นมนุษย์ ก็ให้เอาขันน้ำมนต์ที่ทำเอาไว้นะมาลดร่างตัวเองร่างถึงจะกลับกลายมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิม แต่ว่าระหว่างทางกลับเมือง ข้าเองนะ ได้กลายร่างเป็นม้าทองตัวเมื่อสักครู่นี้แหละ แต่ว่าข้าไม่นึกเลยว่าไอ้เพื่อนร่วมน้ำสาบานของข้า มันจะกลับคิดคดทรยศเทขันน้ำมนต์ทิ้งเป็นต้นเหตุที่ทำให้ข้านะหมดโอกาสที่จะกลับกลายร่างเป็นมนุษย์ตลอดชีวิตเลย เว้นแต่ว่าวันพระ8 ค่ำ15 ค่ำถึงจะกลับกลายร่างมาเป็นมนุษย์ได้3 ชั่วโมงเท่านั้น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
วันนี้วันพระ8 ค่ำจริงสิ
เธอพูดจริงใช่ไหม ฉันเคยได้ยินพ่อเคยเล่าให้ฟัง ว่ามีเขาเรียกว่าเดรัจฉานวิชาใช่หรือเปล่า
ถูกต้องแล้วล่ะเคยได้ยินมาเหมือนกันใช่ไหมนั่นแหละเป็นคาถาที่ข้าได้รับมา
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าจะได้เจอกับตัว แล้วเธอสามารถเป็นม้าและเป็นคนพร้อมกันได้หรือเปล่า
เป็นไปไม่ได้นะสิ ถ้าหากว่าหมดวันพระแล้วข้าต้องกลับกลายเป็นม้า
โอ้ย แล้วอย่างนี้ฉันอยากจะรู้จังเลยเธอเป็นคนอยู่ดีๆแล้วทำไมถึงต้องกลายร่างไปเป็นม้าด้วยล่ะจ๊ะ
เหตุที่เพราะว่าฉันต้องกลายร่างเป็นม้าเพราะว่าฉันต้องการที่จะ
ต้องการอะไรเหรอ มันต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆเพราะอะไร
อ๋อ มันคงจะเป็นเพราะว่า สวรรค์เบื้องบนนั่นแหละ เขาคงดลบันดาล ให้ข้าขวัญชัย มาพบกับสาว ที่ชื่อว่าเพียงใจนี่ไง
นี่ น้ำเน่าหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไม่เน่านะ
แหม ไม่เน่านะชอเลาะจริงๆฉันไม่เชื่อหรอกนี่ฉันจะเชื่อใจเธอได้ยังไง
จริงๆแล้วนะเราคงจะต้องเป็นไอ้นั่นกันแน่เลยอะ
ว่าตายแล้ว หยาบคายที่สุดเป็นอะไรเป็นไอ้นั่น
เนื้อคู่ไง
เนื้องอกซะมากกว่า
งอกตัดไปแล้ว ตอนนี้กลายเป็นคู่
เจ้าเล่ห์ ฉันจะเชื่อได้ยังไง ว่าเธอจะไม่หลอกลวงฉัน สิ่งที่เธอพูดเป็นความจริง 100% นะฮะ
เป็นความจริง
ทำอะไร
นี่นะ
เจ้าเล่ห์จริงๆจับมือฉันทำไม
กอดก็ได้
โอ๊ย
คือเรื่องจริงหรือว่าฝันไป
นิสัยจริงเลย
เธอเป็นใครทำไมช่างเหมือนในฝัน เพียงแรกพบสบตา ก็รู้ว่าคือคนนั้น คนที่อยู่ในฝันเรื่อยมา
มองยิ่งมองยิ่งหวั่นหัวใจ จะอยู่อย่างไร หากวันใดไม่เห็นดวงดาว เพียงเลี้ยวไปไม่เจอ เพียงพักกับพริบตา รู้ไหมว่าฉันแทบจะขาดใจ
วอนเฝ้าวอน แสงตะวัน ขออย่าพลันเลือนดับจากฉันไป
อยากจะบอกว่ารักเธอเธอได้ยิน หรือยังฟังสิฟังว่ามันว่างล้นเท่าไร
ต่อให้วันที่ฟ้าพรากเราให้จากกันไกลแสนไกลกลางหัวใจฉันยังมีเธอคนเดียว
มือไม้ถึงตัวชนะเจ้าเล่ห์ไม่ใช่เบา มองตาก็รู้แล้วว่าเจ้าชู้อะ
ไม่เจ้าชู้สักหน่อย
แหมคนหรือปลาหมึกเนี่ย แม่ดูลูกแม่สิ ชอบ
ฝากเนื้อฝากตัวกับแม่พี่หน่อย
ลูกไพ้แม่เยอะแล้ว
วอนเฝ้าวอน แสงตะวัน ขออย่าพลันเลือนดับจากฉันไป
อยากจะบอกว่ารัก เธอเธอได้ยิน หรือยังฟังสิฟังว่ามันมากล้นเท่าไร
ต่อให้วันที่ฟ้าพรากเราให้จากกันไกลแสนไกล กลางหัวใจฉันยังมีเธอคนเดียว
ไม่รู้ถ้าถึงวันนั้น จะคิดถึงกันบ้างไหม
แต่ถึงอย่างไร ฉันคิด
ถึง เธอ นี่ หวานหยดย้อยใช่นะ
บัดนี้เพียงใจ
มีเวลาน้อย
ต้องไปเป็นเมียขององค์ราชโอรส ขวัญชัยเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมเข้าสู่นักแผ่น